อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Identity V กันด้วยนะครับผม <laughs> อย่างไรวะเนี่ย นะครับผมโอเคก็อย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับก็อย่าลืมว่าการเปิดกาชาแต่ละครั้งก็คือผมเพิ่งตื่นนอนแล้วก็มาอ่านให้ฟังเลย <laughs> เสียงมันอาจจะตลกตลกแปลกๆนะต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคมาวันนี้เรา วันนี้ก็เป็นวันรี season แล้วนะครับผมก็เป็นวันแรกของการเปิด season ที่13ใช่ไหม13หรือ14วะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะเพราะผมม้วนลิ้นพันหมดแล้ว <laughs> โอเคใครที่ยังไม่เข้าเกมนะฮะอย่าลืมเข้าเกมด้วยนะครับเพราะว่าเขาแจกกาชา20อันด้วยนะเป็นกาชาอันนี้นะครับนั่นคือว่าเป็นกาชาล็อกนะ เป็นกาชาที่สามารถล็อก item ได้นั่นเองนะครับโอเคยังไงอะการล็อก item ล็อกยังไงก็คือ ไอ้ท่านผู้ชมอะเข้าไปตรงนี้ฮะแล้วก็เลือก ตรงเนี้ยไอ้ข้างล่างเนี่ยสังเกตไหมครับตรงที่มันเขียนว่ากลับกลับกลับใช่ไหมครับคือให้ท่านผู้ชมเลือกสักหนึ่งอันนะฮะที่อยากจะทำการเลือกล็อกมาเองพอดีผมอยากได้นะอิฟลักนี้เว้ยผมก็เลยไปล็อกมาแล้วก็อยากได้ประดับของเซียแล้วก็ท่ายืนของหมอเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันหนึ่งลูกก่อนหนึ่งลูกก่อน เปิดกันนะเปิดเลยนะเปิดเลยนะแน่ใจเปล่าแน่ใจเปล่าเปิดนะเปิดนะ โอ้โหลูกแรกนี่คือได้ค่า โอ้โหความเกลือเหตุเกิดจากความเกลือที่ทำให้รู้ว่าเรานั้นเกลือเท่าไรมันก็อยากจะร้องเพลงอีกนะมึง เปิดกันดีกว่าไหมเราไม่ลีลาดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเรามีกาชาของน้องเอสกาอีกกันเองเอสกาเลยนะโอ้โหดูทำเสียงกันเลย อีกนิดหน่อยนี่คือใช่เลยเนี่ยพวกเรานี่ขึ้นชื่อเรื่องไก่ยักษ์งัดไหมท่านผู้ชมขึ้นชื่อเรื่องไก่ยักษ์งัดใช่ไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมอย่าลืมว่าช่องเรานี้แบบ ไม่อยากจะพูดนะครับว่าที่ผ่านมาน้ำตาไหลริน <laughs> มันใช่เหรอไม่ใช่โอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นเอสเวิร์ดก่อนครับผม เป็นพิธีกรรมทางเชื่อนะครับโปรดใช้จักรยานในการรับชมถ้าไม่มีจักรยานก็ขับรถเอานะครับโอ้โหมาเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นมาโคโตะกันมาโคโตะของเรานะโอ้ยเราลืมไปได้ไงอ่ะนี่มันไฮไลท์ของช่องเลยนะเว้ย โอเคเราเปลี่ยนเป็นกรอบรูปโอ้โหกรอบรูปเพิ่มโชคครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นมาโคโตะก็คือ สุดยอดนักเรียนม.ปลายดวงดี crossover ดันกันล้นป่านั่นเองนะฮะแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะไปกลุ่มนะเราต้องไปทำการเคารพพิมพ์ก่อนนะผมโอ้โหแล้วต้องจุดพลุด้วยนะไฮไลท์ของคลิปก็คือต้องจุดพลุครับผมโอเคครับคิมครับสวัสดีคริมวันนี้ผมก็จะมาขอคำอวยพรจากคุณอีกครั้งนึงนะ คิมครับเราต้องเคารพ3ครั้งครับโอเคมาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามครับผมโอเคครับผมไป เดี๋ยวเราจุดกู้ฮะระเบิดครั้งที่สองคือเราต้องเปิดกาชานะโอเค หนึ่งครั้งครับผมสองครั้งโอเคเรารีบเปิดเลยฮะเรารีบเปิดเลยฮะครั้งที่สามคือคิมกำลังใช้ดวงให้เราอยู่ใช้ดวงให้เราอยู่เปิด โอ้โหไม่ทองว่ะไม่ทองว่ะแต่มันยังมีอีก10ลูกอ่ะน้องๆมันยังมีอีก10ลูกอ่ะน้องๆยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะท่ายืนของหมอโอเคก็โอเคอยู่นะโอเคเรามาเปิดอีก10ลูกครับ ผมอยากได้นาอีฟว่ะคิมครับคิมครับขอแค่อีฟหน่อยคิมคิมคิมนาอีฟนาอีฟนาอีฟโอ้ my god นี่มันโอ้โห เทเกลือเจอความเกลือ เราไม่ยอมนะเราไม่ยอม เราจะไม่ยอมนะน้องๆเราจะไม่ยอมนะเราจะทำการใช้จิ๊กซอว์เปิดเลย เอาดิเปิดเลย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อุ้ยยอมมาแล้วเย้ ไอ้มาว้ายเย้ โอ้ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะท่านผู้ชมเอาว่ะมันไม่มันมาว่ะท่านผู้ชมโอ้ผมมีกินนาอิฟเล่นแล้วว่ะ โอ้ยดีใจอ่ะโอ้แคปเลยแคปเลยเดี๋ยวเอาไปอวดลงใน Facebook เลยฮะ บอกเลยว่าแบบโอ้โหไม่อยากจะพูด เฮ้ยตอนนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งอันที่ต้องสุ่มนะ ก่อนอื่นเลยน้องๆเพื่อนๆทุกคน เราต้องไปทำเราเปิดทีละลูกก่อนเราเปิดทีละลูกก่อน มันต้องเปิดทีละลูกก่อนปะ โอ้โห เอาอ่ะเดี๋ยวเราเปิดสี่ลูกก่อนท่านผู้ชม เปิดสี่ลูกก่อน สี่โอ้โหเอ็มม่าเราได้เอ็มม่านะท่านผู้ชมบ้าบอยมันรูปภาพปก โอ้โอ้โอ้อยากค้างสิลูกโอ้ยหวาดเสียวอ่ะ โอ้ยกี่ลูกกันเนี่ยเฮ้ยทำไมมันค้างอย่างเงี้ยล่ะกาชาคือขั้นนี้ลูก โอเคเปิดปั้งเข้าไปโอ้โห อะไรอะ อะไรเนี่ยอะไรไฟฉายของหัวขโมยการ์ตูนว้าเอามาเพื่ออะไร โอเคตอนนี้เหลืออีก10 ครั้งนะฮะเดี๋ยวผมขอทำความเคารพคิมอีกครั้งก่อน ขอทำความเคารพคิมอีกครั้งก่อนบอกเลยนะครับว่าผมอะไม่ยอมแน่ๆอย่างนึงเลยว่าไม่ยอมครับผมแล้วก็ทำความเคารพอีกครับผม คิมครับขอเอฟก้าของผมถึงผมจะเล่นไม่เป็น ถึงผมจะเล่นไม่ถูกแต่ผมก็อยากจะเล่นอยากจะมีตัวละครจำกัดแบบชาวบ้านเขาบ้าง
何？
โอเคคิมครับ คิมครับผม ต้องมาแล้วผมจะปิดตานะผมจะปิดตาผมจะไม่ดู โอ้ยตอนนี้ผมออกมาไกลมาก โอ้โหเกลือจะแจก มันเกลืออะไรขนาดนั้นล่ะลูกแม่ลูกพ่อโอ้โห โอ้โห ดูแม่เอ็นดิ เฮ้ยแต่ก็สวยนะอันนี้มันมีความสวยอยู่นะนี่ปลอบใจตัวเองโดยการชม skin ฟ้าเนี่ย <laughs> คือมันต้องจนตรอกขนาดไหนวะลูก <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชมไม่ต้องมามองหลอดไฟของผมนะครับท่านผู้ชมเงียบเลยนะหลอดไฟอันนี้เดี๋ยวผมมาถลุงแน่นอนฮะในส่วนของดันกระลอนป่านะ ใครที่รอให้ผมถลุงหลอดไฟก็รอดันกระลอนป่าได้เลยฮะคืออันนี้ผมคิดว่ามันยังไม่โดนใจผมเท่าไหร่อ่ะ มันยังไม่โดนใจผมเท่าไหร่เพราะว่าลูก้าผมก็ไม่ได้เล่นน่ะแถมเอสกานี้เป็นตัวที่ผมคิดว่า มันเก่งนะแต่สำหรับผมคงไม่ใช่สไตล์ผมอะสไตล์ผมก็คือการ แบบประมาณว่า ยังไงนะ แบบท้าทายเลยเอสก้ามันก็ท้าทายแหละแต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์ผมอะพูดอย่างนี้ดีกว่าในส่วนของนักไวโอลินผมก็ไม่ได้เล่นจะเอาไปทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้อย่าเอามาเลยโอเคผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวเลยกันไปก่อนนะครับวันนี้คิมคุณให้ทหารรับจ้างผมก็โอเคแล้วนะเอาจริงคิมผมไม่ต้องการอะไรแล้วอะ นี่ก็กินนาอิฟนักตรงนักสืบก็กินนะอิฟทองก็กินบลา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 ผมไม่อยากได้แล้วเนี่ยโอ้โหผมได้อันนี้ผมก็ตายตาหลับแล้วเนี่ยคิมโอ้โห โอเคผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยถามว่าวันนี้เกลือไหมก็ โอเคนะก็ได้ skin ที่เราอยากได้อะโอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับนะอย่าลืมนะท่านผู้ชมว่าเราอย่าลืมไปตั้งโปรไฟล์แล้วก็ทำการทำความเคารพคิมด้วยนะครับบอกว่ารอบนี้ก็ไม่เกลือนะก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่โอเคบ๊ายบายจะโอเคกี่รอบมันลูกแม่ลูกพ่อรีบไปกันดีกว่าบ๊ายบายครับผม
And I'm not saying lies, I feel crazy.